อ่ะมาลองดูกัน ข้อ ข้อสิบเจ็ดเนี่ยที่พี่บอกเหมือนข้อสิบหก เมื่อกี้ที่พี่บอกว่าพี่อธิบายให้ฟังอีกวิธีหนึ่งนะครับ เธอดูตรงนี้นะพี่จะอธิบายโยงข้อนี้ก่อน คือ เข้มข้นสองนะครับกับเข้มข้น หนึ่งนะครับผสมกัน กลายเป็น หนึ่งจุดสี่ ใช่ไหมข้อเมื่อกี้จำได้ใช่ไหมครับ ระยะห่างตรงนี้คืออะไรครับบอกพี่แล้วระยะห่าง ระยะห่างตรงนี้ เนี่ยระยะห่างเท่าไหร่ ศูนย์จุดหก แล้วนี่ระยะห่างเท่าไหร่ ศูนย์จุดสี่ อัตราส่วนตรงนี้เป็น สามต่อสองถูกไหมแต่ทีนี้สามเป็นของฝั่งไหน สามของฝั่งหนึ่งใช่ไหมแล้วสองของฝั่งสองมันต้องไขว้กลับอย่างนี้ถูกไหม มันต้องไขว้กลับเสมอเพราะว่า มันเหมือน คูณไขว้อะนะ จากเทคนิคตรงนี้เธอดูนะ หนึ่งจุดศูนย์ คือตัวนี้นะโยงมานี่ สามจุดสอง อยู่นี่ เธอต้องการให้มันเฉลี่ยแล้วกลายเป็น สองจุดศูนย์ จะเบียดไปไหนเนี่ย นี่นะตรงนี้ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ให้มันกลายเป็น สองจุดศูนย์ จริงๆเธอใช้วิธีตั้งสมการก็ได้นะ แต่เธอจะเสียเวลาแก้สมการพอสมควรถ้าเธอมองอย่างเงี้ยมองในใจก็ออกตรงนี้ระยะห่างคือ หนึ่งตรงนี้ระยะห่างคือ หนึ่งจุดสอง อัตราส่วนคือ ห้าต่อหกเธอไขว้ปั๊บ ได้เลย หกต่อห้าเห็นไหม ง่ายเลยแล้ววิธีนี้ตอนนี้มันอาจจะยังดูไม่มี ไม่มีคุณภาพ หรือยังไม่โดดเด่นกว่าวิธีตั้งสมการเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเรียนไปในปันในตอนปลายปลายเทอมปริมาณสารไม่ใช่ปลายเทอมปลายปลายบทเนี้ยนะ ใครรู้วิธีเลยกันนี้อันนี้ตั้งชื่อว่าวิธี lever arm rule แปลว่ากฎของคานงัดนะ ใครใช้วิธีนี้เป็นนะ เมฟเลยครับ เพื่อนงงอะเฮ้ยมึงมองตอบได้ไงวะข้อนี้เขาตั้งสมการแก้ตั้งห้านาทีสิบนาทีกว่าจะออก มองตอบได้เลย วิธีเนี้ยมันต่อยอดได้ เดี๋ยวสอนตอนถึงเรื่องนั้นนะครับ อันนี้คือพื้นฐานก่อนทำไปแล้วนะ ถัดมา ข้อสิบแปดไปแล้วข้อสิบเก้าก็เหมือนข้อสิบแปดครับก็มี มีตอนมีตอนก่อน กับตอนหลังใช่ไหมครับนะอย่างนี้นะปั๊บแล้วก็ มีตัวถูกมีตัวทำ มีสารละลายจริงๆตัวทำไม่ต้องก็ได้เราใช้แค่สารละลายอย่างเดียว อ้าวเขาบอกโซดาขวดหนึ่งสามร้อยสามสิบกรัมอนุโลมให้โซดามีความหนาแน่นเท่ากับน้ำสามร้อยสามสิบกรัมก็คือสามร้อยสามสิบลูกบาศก์เซนไปเลย เพราะเขาอนุโลมมาแล้วเห็นไหม มีความเข้มข้นของกรดคาร์บอนิก ศูนย์จุดหนึ่งสอง โมลาร์ โอ้ยโอ้ย ไม่ได้ใส่ไม่ได้เพราะว่าอะไรครับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง เนี่ยคือในหนึ่งลิตรนะ ในหนึ่งลิตร มันต้องเอา ศูนย์จุดหนึ่งสอง คูณ ศูนย์จุดสามสาม ก่อน ถูกไหมครับ อย่างนี้กลายเป็นโมได้ นี่ต้องอย่างนี้ถูกไหม หลังระเหยไปแล้วเหลือสามร้อยยี่สิบห้า นะเหลือสามร้อยยี่สิบห้าความเข้มข้นก็ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แต่ใส่ไม่ได้ครับ ต้องเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คูณกับ ศูนย์จุดสามสองห้า ถูกไหม เพื่อให้หน่วยเป็นโมถูกไหมครับ เราไม่สามารถใส่ความเข้มข้นไปตรงนี้ได้ เพราะสิ่งที่จะใส่ตรงตัวถูกต้องหน่วยเป็นกรัมเป็นโม เป็นปริมาณของมัน ไม่ใช่เป็นความเข้มข้น นะครับ เรารู้ว่าตอนแรกตอนหลัง เขาถามอะไร น้ำระเหยไปเท่าไหร่ เธอก็ ทำไง เธอรู้ว่าสิ่งที่ระเหยไปทั้งหมดมันกี่กรัมครับ ทุกชิ้นสิ่งอันที่ระเหยไปเท่าไหร่ครับ
ห้า
ห้ากรัม ถ้าเธอหาได้ว่าคาร์บอนไดออกไซด์มันระเหยไปกี่กรัม สมมติสมมตินะ สมมติคาร์บอนไดออกไซด์ระเหยไปสี่กรัม แปลว่าน้ำระเหยกี่กรัม
สี่ หนึ่ง
หนึ่งสิ ก็ทั้งหมดมันระเหยไปห้า เธอก็ตรงเนี้ยนี่คือคาร์บอนไดออกไซด์ตอนแรก อันนี้คือคาร์บอนไดออกไซด์ตอนหลัง ถ้าเอาตอนแรกลบตอนหลัง เราจะหาอะไรได้ คาร์บอนไดออกไซด์ที่ระเหยขึ้นไป พอหาได้ก็มาลบออกจากห้า ก็ได้น้ำที่ระเหยแล้ว ง่ายไหม ปัญหาคือ เราจะหาคาร์บอนไดออกไซด์ตรงนี้ยังไง มันยังหน่วยเป็นโมอยู่เลย ต้องทำเป็น กรัม แต่ถามว่าถ้าทำเป็นกรัมก็คูณสี่สี่ คูณสี่สี่ คูณทั้งคู่ ก็ไม่คูณทีหลังสิ เหมือนกับดึงตัวประกอบร่วมออกมา จากกลางนี้ก่อน ศูนย์จุดสามสาม คูณ หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งสอง ได้เท่าไหร่ครับ
สามศูนย์จุดศูนย์สามเก้าหก
อ่า เทอมนี้เดี๋ยวก่อน โยงไปตรงไหนดี ตรงนี้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สามเก้าหก อันนี้ล่ะ
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสองห้า จับลบกันครับ เราจะได้คาร์บอนไดออกไซด์ที่ระเหยไป ลบกันได้
ศูนย์จุดศูนย์สามหกสี่ห้า
อ่า อย่างนี้ใช่ไหม ชัวร์ปะเนี่ย อ่ะ ใช่ แล้วเราก็ อันนี้คือหน่วยเป็นโมที่ระเหยถูกไหม แล้วก็คูณ สี่สิบสี่ เข้าไป นี่แหละคือน้ำหนักของคาร์บอนไดออกไซด์ที่ระเหยไป วิธีคูณก็ไม่ยากครับ ก็คูณสี่ไปก่อน แล้วเราก็เลื่อนจุดแล้วบวกกันไป จะประมาณเท่าไหร่ อืม
ห้า
พี่คูณเลขไม่เป็น
หนึ่งจุดหกศูนย์สอง
หนึ่งจุดหกศูนย์สอง อ่ะพอละ หนึ่งจุดหกศูนย์ แปลว่าน้ำระเหยไป สามจุดสี่ เห็นไหมครับ เพราะว่ามันต้องรวมกันแล้วได้ ได้ห้ากรัม นะไม่ยากใช่ไหมครับ เห็นยังว่าข้อสิบแปด สิบเก้า concept เดียวกัน แต่ไม่มีข้อสอบข้อไหนออกมาแบบลอกกันมาแล้วก็เปลี่ยนตัวเลขให้เธอทำหรอก ไม่มีโรงเรียนไหนทำอย่างนี้ อาจจะมีนะเธอก็หวานไป มันต้องนิดนึงอ่ะ มันต้องแนวคิดเดิมแต่รูปร่างโจทย์เปลี่ยนอย่างเงี้ยครับ ที่เธอต้องเจอ
จ้ะ
จริงเหรอ ง่ายยังไม่ชินมากกว่า อุ้ย พี่ลบไปแล้ว โจทย์เสร็จยังครับ พี่มานั่งนี่มา จะได้ไม่บัง โล่งเลยตรงเนี้ย ถัดมา ข้อยี่สิบเอ็ดครับ เขาบอกว่า ไอ้ข้อนี้เหมือนข้อที่พี่เน้นว่า เราอย่าไปจำสูตร เราคิดที่เนื้อสารครับ เขาต้องการจุดหนึ่งสองโมลต่อลิตรนะ อันนี้คือต่อหนึ่งลิตรถูกไหมครับ ต่อลิตร ต้องการแค่ครึ่งลิตร ครึ่งลิตรแปลว่ากี่โมล จุดศูนย์หกใช่ไหม ใช่ไหมครับ ต้องการแค่ครึ่งลิตรนั่นก็คือแค่ จุดศูนย์หกโมล ถ้าเอามาหนึ่งลิตรจะมีอยู่ สองจุดห้า ต้องการแค่จุดศูนย์หกเอามาเท่าไหร่ครับ ทำไง จุดศูนย์หกหาร สองจุดห้า เข้าไปถูกไหม จะได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ ลูกบาศก์เซนถูกไหมครับ สองจุดห้า โมลาร์ เฮ้ย สองจุดห้า โมล ต้อง ต้องใช้ หนึ่ง ลิตรถูกไหม แล้วถ้าต้องการแค่ ศูนย์จุดศูนย์หก โมล ต้องใช้กี่ลิตรครับ ก็เนี่ยบัญญัติยางธรรมดา ศูนย์จุดศูนย์หก คูณหนึ่งหาร สองจุดห้า ได้ ยี่สิบสี่ จริงๆไม่ได้ได้ ยี่สิบสี่ มันจะได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองสี่ หน่วยเป็นลิตร เพราะว่าข้างบนนี้เป็นลิตรถูกไหม มันก็ต้องได้เป็นลิตร ก็ทำเป็นลูกบาศก์เซนอีกทีหนึ่ง ไม่ยากนะครับ ข้อนี้ทุกคนทำได้ใช่ไหม ทำเสร็จก่อนที่พี่จะเฉลยใช่ไหมครับ เหรอ อืม ดีแล้ว นะ เดี๋ยวเราก็จะจบเรื่องนี้แล้ว เหลือกี่ข้อ นี่จะขึ้นข้อ negative แล้วครับ เหลือแค่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เหลือสี่ข้อเองมา เรามาลุยกันให้จบเลยครับ เฮ้ย ข้อนี้ซ้ำป่ะ อ๋อ ไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำ แต่สังเกตไหมตัวเลข ยี่สิบสี่จุดแปด เมื่อกี้เพิ่งเจอ ถ้าเธอทำโจทย์ในเล่ม เดี๋ยวพอเปิดเทอมเธอจะได้หนังสือเล่มหนึ่งจากโรงเรียน ทำไปสักพักหนึ่งนะ ถ้าขยันจริงๆนะ ขยันไปเรื่อยๆ เธอจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ตัวเลขมันรู้สึกคุ้นๆตลอดเลย ทำปุ๊บเดี๋ยวตัวเลขคุ้น เดี๋ยวตัวเลขคุ้น เพราะตัวเลขที่ตัดกันลงตัวมีไม่เยอะหรอก แต่มันไม่มองง่ายขนาดแบบตัดเลขสิบได้ห้าอะไรอย่างนี้นะ มันตัดได้ยาก อ่ะ ลองทำดูครับ
เรื่องตีไหม
ข้อ ฮะ
ตีตาราง
อ่ะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึง